ไงเอาบัวปลูกทำไงถึง
วิธีการนะครับ
เอาบัวขึ้นเรือเอาคนขึ้นเรือได้ไหม
นายก
คนขึ้นเรือคนได้จะคนนาย
ท่านนายอำเภอนะครับขึ้นเรือลำใหญ่นะครับของเทศบาลตำบลโนนสูง
อสม ก่อนไหมครับเชิญครับ
4-5 คนครับ
ได้จะคนสี่ห้าคนตอนนี้ก็เอาบัววิธีการปลูกอ่ะ
เชิญทุกท่านมาเข้าแถวด้านหน้า
สมิงทำไงปลูก
จะ
เลยนะครับ เดี๋ยวเราจะถ่ายเรายืนตรงนี้แล้วก็ถ่ายมาอย่างนี้ไหมครับนาย
ลงไปปักดำโดย ไปปักดำโดยพนักงานดับเพลิงนะครับ
เราจะได้เห็นตรงนี้ด้วยเข้าแถว ขอเห็นป้ายก่อนนะครับเชิญครับเชิญครับเชิญทุกท่าน
พนักงาน ป้องกัน
อ๋อไม่
เชิญเลยครับ
ก็
แต่ว่านายอำเภอไม่ได้ลง
ท่านนายก
ครับ
ก็ลงเรือไปด้วยกันครับ
เอาชุดไหนก่อนดีครับประตู
อ๋อแต่นี่ก็เราก็ชะมุดน้ำเอาไปฝังใช่ไหม
ก็
ฝัง ฝังลึกไหมฝังลึกไหม
ก็
เขาแนะนำมาไหมเพราะว่าซื้อมาเขาแนะนำไหม
คือการที่จะปลูกนะครับ ที่จะให้บัวติดก็คือต้องให้อยู่ติด ริม
นายนายสั่งเลยครับ
พื้นดินครับ ก็คือ ต้องเอาลงไปปักดำเหมือนนาครับ
อ๋อ
ก็ต้องให้อยู่กับขี้โคลน
แต่ว่าเขาบอกไหมน้ำมันลึกตั้งเมตร 50
อ้าวหนึ่งยกมือนะครับแถวที่หนึ่งยกมือแถวที่สอง
ประมาณเมตรหนึ่งเนาะเมตรกว่าๆโอกาสมันงอก
แถวที่สาม
ไหมเขาได้บอกไหม
ก็อยู่ระดับที่
แถวที่สี่
80 หรือ 100% ครับ
หันหน้าไปทิศตะวันออกนะครับ
ได้ใช่ไหมโอเคครับ
ที่จะสามารถงอกได้
อันนี้แสดงว่าไปชะมุดน้ำใช่ไหมเนี่ย
ครับ
สี่ห้า
โอเค
สายชนน้ำครับ ไป
ไหนหันหน้าไปทางไหนนี่
ผมชอบเล่นน้ำครับ
<laughs> โอเคครับขอบคุณครับเดี๋ยวไปดูกันนะครับ
หันหน้าไปด้านตะวันตกทั้งหมดกับหลังหัน
ครับ